คลิปวิดีโอโครงการตู้ปันสุข สองร้อย คอมเมนต์นะพี่ดู หนึ่งร้อยแปดสิบ คอมเมนต์บอกว่าหาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะหายมั่งแหละโดนกวาดเกลี้ยงทุกตู้
โดนกวาดเกลี้ยงมั่งแหละอ่ะ
คงจะไม่สามารถทำได้หรอกคนไทยไม่เหมือนฝรั่งนู่นนี่นั่นไปแต่ปรากฏว่าพอเราตั้งห้าตู้แรกห้าตู้ที่คุณคิดว่าไม่รอดอ่ะมันรอดนะ คลิปวิดีโอตัวหนึ่งที่เป็นไวรัลของผมเลยนะฮะคือคลิปวิดีโอโครงการตู้ปันสุขคลิปวิดีโอตัวเนี้ย
ฮะ เออได้ข่าวว่าตอนตอนเริ่มโครงการนี้เป็นเจ้าแรกๆที่ทำเลยเหรอ
จริงๆก็คลิปที่เป็นไวรัลที่ทำให้เกิดคนเอาไปแชร์ต่อเนี่ย
อ่า
ก็เป็นคลิปของผมสาเหตุ
ตอนนั้นมันเริ่มจากอะไรฮะไอ้ตู้
จริงๆตอนนั้นใช่ไหมครับตู้ปันสุขจริงๆมันมาจากของต่างประเทศชื่อ Free Little Pantry ก็คือเป็นเหมือนกับตู้กับข้าวเล็กๆในต่างประเทศสำหรับคนที่เอาของไปวาง
อืม ครับ
แล้วผมกับเพื่อนในกลุ่มเนี่ย
ครับ
ชื่อกลุ่มอิดน้อยเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเอาตู้นี้เอาเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย
เออ
น่าจะ work นะในช่วงโควิดนี้เราก็เลยทดลองทำห้าตู้แต่ว่าเราโพสต์คลิปวิดีโอคลิปแรกเนี่ยเราเอามาจาก
ครับ
YouTube ฮะเราก็บอกว่าถ้าผมอยากจะตั้งตัวตู้แบบเนี้ย
ตู้อ่า
คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างปรากฏว่าสองร้อยคอมเมนต์นะพี่ดูหนึ่งร้อยแปดสิบคอมเมนต์บอกว่าหาย
ผม ถ้าให้ผมคอมเมนต์ผมก็คิดว่าจะไปในแนวทางนั้นนะ
ใช่หายมั่งแหละเอ่อโดนกวาดเกลี้ยงทุกตู้
โดนกวาดเกลี้ยงมั่งแหละอ่ะ
คงจะสามไม่สามารถทำได้หรอกคนไทยไม่เหมือนฝรั่งนู่นนี่นั่นไปแต่ปรากฏว่าพอเราตั้งห้าตู้แรกแล้วมันมันรอดเราก็เลยทำคลิปอีกวิดีโออีกอันหนึ่งขึ้นมา
อ่า
ว่าห้าตู้ที่คุณคิดว่าไม่รอดอ่ะมันรอดนะ
อ่า
หลังจากนั้นนะคลิปตัวที่สองอ่ะมันก็เป็นไวรัล
ครับ
ที่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยเอาไปตั้ง
หลายๆคนบอกเอ้ยไอเดียนี้ดีน่าจะช่วยกันได้
ใช่คือจะมองเป็นตู้กับข้าวมันก็เป็นแค่ตู้กับข้าวนะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดจะมองอะไรลึกไปกว่านั้นมันเป็นได้มากกว่านั้นผมเห็นมีพ่อสอนลูกให้ใส่ของ
เอาของไปใส่ไม่ให้คนอื่นมาเอา
เอาของไปใส่หรือว่าใช่หรือว่าบางคนเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยยอมตั้งตู้หน้าบ้านเลยแล้วก็เวลาให้ของลูกให้ขนมลูกให้เยอะขึ้นแล้วถามว่าหนูจะเก็บไว้กี่ชิ้นแล้วหนูอยากจะเอาไปใส่กี่ชิ้นหรือว่าสอนคนเรื่องของการหักห้ามใจคุณเปิดตู้มาคุณเจอปลากระป๋องสิบสองกระป๋องอะคุณจะเก็บคุณจะกินสองใช่แล้วถ้าเกิดสังคมมันสามารถสอนเรื่องนี้ได้ครับปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน
อ๋อ คุณจะเอากี่กระป๋อง อืมใช่ใช่
มันจะลดน้อยลงปัญหาขโมยขโจร
ใช่ ใช่
มันก็จะลดน้อยลง
ผมชื่นชมมากเพราะว่าอย่างที่คุณบอกว่าตู้นี้มันกลายเป็นสิ่งที่จะสอนให้วิถีชีวิตเราชอบชื่นชมญี่ปุ่นว่ามีเกียรติไม่ขี้โกงไม่ขโมยไม่อะไรเราคนไทยก็ทำได้เช่นเดียวกันหลายๆตู้ที่เราเห็นความงดงามเต็มส่วนใหญ่ด้วยซ้ำแหละ
ครับ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
เออ